ที่บ้านไฟดับ ทำหัวตั้งมาถ่ายงานที่สตูดิโอไม่ได้วันนี้ผมก็เลยตั้งใจว่าจะทำคลิป วิธีการทำหัวตั้งแบบพี่หลาม เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับพี่หลามเองไงจะใครล่ะ <laughs> เวลาทำหัวไม่ตั้งเนี่ยหรือว่าเป็นผมทรงนี้นะฮะทุกคนจะถามทุกทีเวลาผมทำไลฟ์เนาะทำไมพี่หลามหัวไม่ตั้งทำไมพี่หลามหัวไม่ตั้งนะฮะ มันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นครับก็คือวันนี้ที่บ้านผมเนี่ยไฟดับ พอไฟดับปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ขบวนการในการทำทรงผมพี่หลามดั้งเดิมเนี่ย ไม่สามารถทำได้ครับผมก็เลยต้องหอบหิ้วอุปกรณ์ทั้งหมดมานี่นะอยู่ด้านล่างนี้นะฮะต้องหอบหิ้วอุปกรณ์ทั้งหมดมาเพื่อที่จะมาทำหัวตั้งที่สตูดิโอแห่งนี้นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราพลิกวิกฤตให้เป็นคอนเทนต์ <laughs> ก็เลยคิดว่าเคยคิดนะเคยมีคนถาม อยากเห็นวิธีการทำทรงผมพี่หลามเหลือเกินว่าทำยังไง ทำเองหรือเปล่าอะไรนะครับก็ ที่ผ่านมาเนี่ยมันทำอยู่ในห้องน้ำที่บ้านนะฮะอยู่ในห้องนอนแล้วก็ไม่เคยมีใครถ่ายให้วันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ขนอุปกรณ์เหล่านี้มาแล้วก็มาทำที่สตูดิโอก็เลยให้ทีมช่างภาพถ่ายให้เลยนะครับก็ถือว่าทำคลิปให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ โดยปกติแล้วสมัยก่อนตอนทำรายการทีวีนะครับตอนล้ำหน้าโชว์ผม มีช่างแต่งหน้ามีช่างทำผม ไปที่สถานีแล้วก็ไปทำแต่งหน้าทำผมไม่เคยทำหัวตั้งเองทำไม่เป็นด้วย แต่ตั้งแต่เลิกทำทีวีแล้วมาเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยนะครับเราก็ไม่สามารถจ้างช่างแต่งหน้ามาทำงานทุกวันได้เนาะ เราก็ทำเองฝึกทำเองครับแรกๆก็ไม่เป็นทรงฮะหลังๆก็เริ่มดีขึ้นค้นคว้าหาวิธีการนะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตน <laughs> วิธีการทำผมทรงพี่หลามเนี่ยมันต้องใช้อุปกรณ์เสริมหรือว่าอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นพอสมควรนะครับมาให้ดูอันดับแรกต้องมีหวี หวีตัวนี้ต้องเป็นหวีแปรงแบบนี้แหละแล้วก็ต้องเป็นซี่ห่างๆด้วยเพื่อที่จะตอนไดผมแห้งเนี่ยนะฮะเราจะต้องทำหน้าที่การโกยผมขึ้นไปข้างบนให้มันมีแววตั้งขึ้นไปก่อนถ้ามันนอนๆอย่างเงี้ยไม่รอดนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นสิ่งสำคัญที่ต้องใช้ก็คือต้องมี สารเคมีประมาณ3ชนิด ชนิดแรกคือเจลน้ำนี่เจลน้ำอันนี้ไม่ได้โฆษณานะไม่ได้สปอนเซอร์จากเขาด้วยไม่ได้ตังค์จากเขาด้วยอันนี้ L'Oreal เลยนะครับ Indestructible <laughs> เป็น Extreme Gel นะครับเป็นเจลเลยก็คือคุณใช้เจลอะไรก็ได้ อันนี้จะใช้ขั้นตอนแรกในการโกยหัวขึ้นนะครับขั้นตอนที่2ในการจัดทรงทำให้มันเป็นทรงก็คือตัวแว็กซ์ครับผมก็ใช้แกตบี้สีม่วงใครชอบทำหัวตั้งรู้ดีต้องใช้แกตบี้สีม่วงแล้วปิดท้ายเราก็ต้อง fix มันทั้งหมดเพื่อให้มันอยู่ทั้งวันได้ด้วยสเปรย์แข็งนะครับซึ่งผมก็ใช้ซิลูเอตนี่อันนี้ดีล้างออกง่ายนะครับแล้วก็กลิ่นหอมแล้วก็ใช้แล้วไม่ค่อยคันหัวไม่ค่อยแสบหนังหัวนะฮะอันนี้ดีนะครับกับอุปกรณ์เครื่องมือจำเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีไดร์เป่าผมต้องแรงๆนะ 1,600 วัตต์ขึ้นไป กับตัวสำคัญเลยครับถ้าไม่มีสิ่งนี้ ทำผมทรงพี่หลามไม่ได้ <laughs> มันคือตัวนี้ครับ มันคือหวีสาง อันเนี้ยทีเด็ดเลยเดี๋ยวใช้ยังไงเดี๋ยวทำให้ดูนะครับหวีสางตัวเนี้ยถ้าไม่มีเลิกเลยทำผมทรงพี่หลามไม่ได้มันจะกลายเป็นทรงอื่นทันทีเละเทะไปเลยผมต้องซื้อนี้ทิ้งไว้เป็น10 อันแล้วก็วางไว้ในทุกที่ของบ้านหรือว่าทุกที่ของชีวิตเพื่อที่ว่าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรมาเราต้องสามารถมีสิ่งนี้แล้วใช้งานได้นะครับไปดูขั้นตอนการทำผมตั้งแบบพี่หลามเลยขั้นตอนที่1ทำหัวให้เปียกก่อนแล้วก็ไดผมอันดับแรกใช้เจลนะครับนิดเดียวประมาณเท่านี้นะฮะนี่เดี๋ยวผมบีบลงไปฟับนี่แค่นี้เลยครับเจล1ก้อนคือแบบนี้ลูบน้ำให้มือเปียกเล็กน้อยนะครับแล้วละเลงเจลแล้วหลังจากนั้นก็เสยเข้าไปแบบนี้เลยครับทำให้หัวเนี่ยเปียกด้วยเจลเลยรอบๆนะฮะเพื่อที่จะทำการได การไดครั้งแรกเนี่ยสำคัญมากคือมันจะต้องก่อเส้นผมทั้งหมดให้มันก่อร่างสร้างตัวเป็นแนวตั้งขึ้นมาก่อนนะครับมันต้องมีต้นทุนเดิมก่อนโอเคไดครับไดผมโดยเปิดไดแรงสุดนะครับร้อนสุดแล้วก็พยายามเสยผมขึ้นแบบนี้ครับ ไดเสร็จเราก็จะได้พื้นฐานของทรงผมที่มันตั้งๆชูๆขึ้นเล็กน้อยมันยังไม่เป็นทรงตอนนี้นะฮะอันขั้นตอนที่2แว็กครับ แกสบี้สีม่วงเคล็ดลับของผมคือ ใส่เยอะๆใส่แบบท่วมๆเลยนะฮะนี่สองจุ่ม แล้วก็ถู จากนั้น ทาเข้าไปครับ เอาให้ทั่วเลยใส่ให้เยอะอย่าไปเสียดาย เดือนหนึ่งอ่ะผมใช้แกสบี้เนี่ยเดือนหนึ่งกระปุกหนึ่งหรือเผลอๆบางกระปุกเนี่ยไม่ถึงเดือนด้วย นะฮะ ทาเข้าไปอีก เอาให้ทั่วจริงๆเพราะว่าถ้าไม่ทั่วเนี่ยผมมันจะไม่ตั้งขึ้นตรงแล้วก็จะไม่เป็นแนวเดียวกันนะฮะข้างหลังด้วยนี่ข้างหลังเราก็ต้องทำอย่างนี้ด้วยเห็นไหมฮะ เสยเข้าไปอย่างนี้ครับตามโคนผมขยี้เข้าไป ขยี้เข้าไปนะฮะ แต่อย่ากระถึงกับไปทาหนังหัวนะเดี๋ยวผมร่วง <laughs> เราจะรู้สึกได้ว่าแว็กเราเพียงพอแล้วก็ต่อเมื่อ เราทำอย่างนี้ครับ เราลูบๆแล้วมันค้างเห็นไหมฮะ ตอนนี้มันค้างละมันเป็นทรงไปตามมือเราละ อย่างเงี้ยใช้ได้ละขั้นตอนที่3จัดทรง ขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2นะคุณใช้อย่างอื่นทดแทนได้หมดเลยคือทำอะไรก็ได้ให้มันคล้ายๆคุณจะใช้โฟมใช้มูส ใช้อะไรก็ได้น้ำเปล่าก็ได้เพื่อที่จะไดให้มันตั้งขึ้นก่อนถ้าพอคุณใส่แว็กเนี่ยอันนี้แว็กสำคัญพอได้แว็กแล้วหัวตั้งแบบนี้แล้วคราวนี้อันนี้สำคัญมากๆจะเป็นทรงพี่หลามได้ต้องใช้หวีสางเพราะอะไรหวีเนี่ยมันจะมีความลึก แล้วมันสามารถโกยผมทั้งชุดขึ้นแบบนี้ได้ คุณเห็นไหมฮะ ตั้งหรือยัง นี่เห็นไหมฮะคุณก็โกยขึ้นไปเลย โกยขึ้นมา ด้านหลังก็โกยเอามานะฮะเอามือกอบขึ้นมาอย่างนี้โกยขึ้นมา เอาให้มันขึ้นให้หมดให้มันตั้งเป็นแนวเส้นตรง ทั้งชุด นี่แบบนี้ด้านหน้าด้วยนะครับ โกยขึ้นมา เพราะถ้ามันเป็นทรงแล้วเนี่ยมันตั้งเหยียดตรงทุกเส้น แล้วมันเป็นทรงพุ่มสวยงาม มันก็จะเป็นทรงพี่หลามที่สวยงามใช่ไหมครับ สางผมขึ้นเป็นแนวตรงเสร็จแล้วคุณก็ใช้มือแต่งทรงผมเล็กน้อยให้เป็นพุ่มสวยงามนะครับด้านหลังเนี่ยมันจะตั้งเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะคุณใช้เข็มคุณใช้หวีสางตั้งอย่างนี้เสร็จแล้วเอามือปาดลงครับปาดอย่างนี้ เพื่อให้แนวผมมันโค้งตามที่คุณต้องการ อยากได้แบบไหนเอามือจับมาเลยโดยที่ผมไม่ต้องส่องกระจกเลยเห็นไหมนี่เสร็จแล้ว ฉีดสเปรย์ fix มันพอได้ทรงเรียบร้อยคราวนี้อยู่แล้วเราต้อง fix มันด้วยสเปรย์นะครับก่อนฉีดสเปรย์ใส่แมสด้วยทุกครั้งเพราะว่าสเปรย์แบบนี้มันจะเข้าจมูกแล้วถ้าคุณฉีดทุกวันแบบผมนะอาทิตย์หนึ่ง5 วันนะคุณป่วยแน่นอนคุณเป็นโรคแน่นอนทางเดินหายใจ ฉีดครับสเปรย์ก็อย่าขี้เหนียว อัดเข้าไปเลย เยอะๆเพราะยิ่งเยอะมันยิ่งอยู่ ด้านหลังก็ฉีดเข้าไป นะฮะฉีดเข้าไปโคนผมก็ฉีดอย่าฉีดลงหนังหัวอย่างเดียวถ้าไม่อยากหัวล้าน นะฮะ ทำแบบผมเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นนะอาทิตย์หนึ่งทำผม5 วันจันทร์ถึงศุกร์หัวตั้ง5 วันรับรองถ้าสุขภาพผมไม่ดีหรือว่ากรรมพันธุ์ไม่ดีนะคุณหัวล้านไปแล้วเพราะคุณฉีดสเปรย์เยอะขนาดนี้ นะฮะฉีดสเปรย์เสร็จเรียบร้อย fix มันครับด้วยลม นะฮะปรับเป็นลมเบาๆเป่า เห็นไหมฮะไดร์เป่าผม ทำให้สเปรย์แห้ง โดยที่ ผมไม่เสียทรงเลยเห็นไหมนี่แว็กมันตรึงไว้กับสเปรย์มันตรึงไว้เลย เนี่ยเอาไดร์เป่าผมกดเนี่ยยังไม่เป็นไรเลยเห็นไหม ไม่โยไม่อะไรเลยแข็งแรงขนาดไหนสุดยอดไหม โรยไปทั่วๆครับด้านหลังด้วยนะฮะ ผมจะฉีดสเปรย์ประมาณ2 รอบเพื่อให้ผมนั้นสามารถอยู่ทรงนี้ได้ทั้งวันขับรถออกมาก็ได้โดนแดดเหงื่อออกถ่าย outdoor วิ่งเต้นหรือโดนลมพัดมือ ก้มขึ้นลงไปหัวไปโดนอะไรเนี่ยทรงผมมันจะสามารถดีดตัวกลับมาได้นะครับรอบ2
ระวังเข้าตาด้วย อันนี้ฉีดทุกวันแล้ว เลยรู้
นี่ด้านหลังก็ฉีดเข้าไป อาบเข้าไปสเปรย์เนี่ยกระป๋องใหญ่ อันนี้กี่ซีซี500ซีซี กระป๋องใหญ่ใช้ได้20 วัน <laughs> สั่งมาทีละครึ่งโหล เหม็นสเปรย์นี่ขนาดเอายี่ห้อที่กลิ่นหอมแล้วนะ ชวาสคอปเป็นสปอนเซอร์ได้นะฮะ ข้อดีของ Silhouette Schwarzkopf ตัวนี้คืออะไร เวลามันแห้งแล้วมันแข็ง แล้วมันไม่เหนียวมันจะแข็งเป็นแป้งเลย มันจะแข็งเหมือนแป้งเลย เวลาคุณล้างออกเนี่ยคุณทำงานเสร็จคุณกลับมาบ้านคุณสระผมนะผมเปิดน้ำใส่หัวเอามือขยี้ขยี้หัวนะมันจะเหนียวน้อยกว่าสเปรย์ชนิดอื่น มันจะไม่เหนียวติดหัวมันจะละลายแล้วมันก็จะหลุดออกจากการล้างสระผมมันสระผมง่ายล้างง่าย นะครับแล้วก็พอมันแห้งแล้วมันแข็งเลยมันไม่เหนียวนะฮะนี่คือข้อดีของเขา เสร็จเรียบร้อย เป็นทรงพี่หลามแล้วครับ ทำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาเสาร์อาทิตย์เวลาวันหยุด ผมทำถ่ายทอดสดทำไลฟ์ คุณมาถามว่าทำไมพี่หลามหัวไม่ตั้ง โทษนะครับถ้าคุณเป็นผม คุณทำตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ถ่ายรีวิวทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์อาทิตย์หนึ่งทำหัวตั้ง5วัน ฉีดสารเคมีใส่พวกนี้เข้าไป5วันเต็มๆต่อสัปดาห์ <laughs> ถ้าไม่ใช่กรรมพันธุ์ดีหรือว่าสุขภาพผมดีอย่างนี้นะฮะโอ้โห ไปหมดแล้วครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเวลาวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดเนี่ยผมทำไลฟ์สดเนี่ยแล้วหัวไม่ตั้งเนี่ยจงเข้าใจผมเถิดว่า ปีหนึ่งอ่ะ ผมได้พักผมเนี่ยแค่ไม่ถึง100 วัน อีก200 กว่าวันเนี่ยผมทำหัวตั้งตลอดเลยนะ เข้าใจผมด้วยให้ผมพักเถอะ <laughs> นี่หน้าสดเลยเดี๋ยวต้องไปล้างหน้าหน่อยหน้ามันขับรถมาหน้ามันแผลบเลยเดี๋ยวไปล้างหน้าแล้วเดี๋ยวทำคลิปรีวิวต่อให้ดูนะครับจบคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะฮะวิธีการทำหัวตั้งแบบพี่หลาม ขอบคุณครับ
ล้ำหน้าโชว์